ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สล็อตชี้หงส์ชวดแชมป์เพราะเล่นตามเกมนิว อาร์เนอ สล็อตกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าทีมของเขามีความกระหายต้องการแชมป์ไม่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแต่ที่แพ้เกมนี้เพราะไปเล่นตามเกมของทัพสาลิกา กุนซือชาวดัตช์กล่าวว่าลิเวอร์พูลถูกนิวคาสเซิลเล่นงานด้วยเกมธรรมชาติของพวกเขาซึ่งเน้นไปทางร่างกายและเอาชนะในการเข้าปะทะได้ตลอดส่งผลให้ทัพหงส์แดงต้องปราชัย 2-1 ในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพที่เวมบลีย์เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ความพ่ายแพ้ครั้งนี้ทำให้นิวคาสเซิลคว้าแชมป์รายการใหญ่ในประเทศเป็นครั้งแรกในรอบ 70 ปี เป็นผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังและเป็นฟอร์มการเล่นที่น่าผิดหวังสล็อตกล่าวหลังจบเกม มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากความรู้สึกของผมหลังเกมแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกการแพ้ 2 เกมติดต่อกันเป็นสิ่งที่เราเคยทำเป็นครั้งแรกแต่คงเป็นเพราะเราอยู่ในช่วงท้ายๆของการแข่งขันแม้แต่ลิเวอร์พูลก็สามารถแพ้ได้เราถูกเล่นงานในสไตล์ของพวกเขาวันนี้มันไม่ใช่เรื่องของการวิ่งแต่เป็นเรื่องของการดวลกันมากกว่าเกมนี้เป็นไปตามที่พวกเขาต้องการทั้งการต่อสู้และการเข้าปะทะมากมายเกมนี้ไม่มีความเข้มข้นเลยดังนั้นคุณจึงไม่สามารถตัดสินได้ว่าเราล้าทางร่างกายหรือไม่พวกเขาเล่นข้ามการเพรสซิ่งของเราไปหมดเกมนี้ช้าเกินไปเมื่อถูกถามว่านิวคาสเซิลต้องการชัยชนะมากกว่าหรือไม่เนื่องจากพวกเขารอคอยถ้วยแชมป์มานานสล็อตตอบว่าไม่หรอกมันอาจจะเป็นเวลา 70 ปีที่พวกเขาไม่ได้แชมป์แต่นั่นเป็นเรื่องของแฟนบอลสำหรับนักเตะพวกเขามีเวลาเล่นฟุตบอลเพียง 15 ปีและพวกเขาต้องการคว้าแชมป์ทุกถ้วยที่พวกเขาแข่งขันอยู่นั่นคือสิ่งที่เราก็ต้องการเช่นกันเกมนี้ดำเนินไปตามที่พวกเขาต้องการทุกอย่าง เทรนด์ EPL รายงานสถิติโมฮัมเหม็ดซาลาห์ปะทะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดประตู0ครั้งแอสซิสต์0ครั้งโอกาสยิง0ครั้งสร้างโอกาส0ครั้งเลี้ยงบอลผ่านคู่แข่ง1-11 ครั้งครอสบอลสำเร็จ1ครั้งแท็กเกิลชนะ2ครั้งคะแนนความสามารถในสนาม 6.6 เมื่อซาลาห์เล่นได้ไม่ออกเล่นได้ไม่ดีสิ่งที่มันกระทบแบบชัดเจนในเกมรุกของทีมลิเวอร์พูลในเกมนี้ต้องยอมรับเลยว่าเอ็ดดี้ฮาวกุนซือนิววางแผนมาดีมากจริงๆตัดซาลาห์ออกจากเกมนี้ได้หมดจดตั้งแต่นาทีแรกยันจบเกมเลยทีเดียว คาร่าชี้หงต้องเสริมแนวรุกเพิ่มอีก2คนช่วยบังโมเจมี่คาราเกอร์เชื่อว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องเสริมแนวรุกเพิ่มอีก2คนในช่วงซัมเมอร์นี้เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ แม้ว่าหงส์แดงจะยังนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกและมีโอกาสคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2020 โดยมีแต้มทิ้งห่างอาร์เซนอล 12 คะแนน และเหลือการแข่งขันอีกเพียง 9 นัด แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับพวกเขา หลังจากพลาดแชมป์คาราบาวคัพและตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ขณะเดียวกันซาลาห์ยังคงโชว์ฟอร์มสุดยอดให้กับลิเวอร์พูลโดยยิงไปแล้ว 32 ประตูกับ 22 แอสซิสต์จาก 43 นัดรวมทุกรายการ และกำลังนำเป็นดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกมากกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ของแมนซิตี้ถึง 5 ลูก อย่างไรก็ตามสัปดาห์ที่ผ่านมาซาลาห์ถูกวิจารณ์พอสมควร หลังจากเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานในเกมกับเปแอสเชและในนัดชิงคาราบาวครับที่เขาไม่มีโอกาสยิงหรือสร้างสรรค์โอกาสเลยตลอด 90 นาที ซึ่งเป็นครั้งแรกในสีเสื้อลิเวอร์พูลคาราเกอร์ออกโรงปกป้องบังโมโดยชี้ว่าดาวเตะชาวอียิปต์ไม่มีตัวช่วยมากพอในแนวรุก และเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะต้องดึงนักเตะใหม่เข้ามาเสริมเพื่อยกระดับทีมในฤดูกาลหน้า มันยากที่จะไปวิจารณ์ลิเวอร์พูลมากเกินไป ผมว่ามันเป็นหนึ่งในนัดชิงที่แย่ที่สุดของลิเวอร์พูลในรอบหลายปี แต่ต้องยอมรับว่าทีมชุดนี้ทุ่มเทอย่างหนัก และพวกเขากำลังอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน คาราเกอร์กล่าวกับสกายสปอร์ต พวกเขาแพ้ไปแค่เกมเดียวในลีกตกรอบแชมเปี้ยนลีกเพราะดวลจุดโทษ และก็มีเกมที่พวกเขาพลาดไปบ้าง แต่ผมคิดว่าเรื่องนี้มันแค่เน้นให้เห็นว่ายังมีจุดที่ลิเวอร์พูลต้องปรับปรุงอยู่ ผมรู้สึกสงสารซาลาห์นะ เพราะเขาโดนวิจารณ์จากฟอร์ม 2 นัดที่เจอกับเปแอสเชซึ่งเขาต้องเจอกับนูโน่เมนเดสแบ็กซ้ายที่อาจจะดีที่สุดในโลกตอนนี้ แถมวันนี้เขาเล่นไม่ดีนัก แต่มันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวหรอก แนวรุกคนอื่นก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย เมื่อก่อนตอนมีมาเน่หรือฟีร์มิโน่ถ้าซาลาห์เล่นไม่ออกก็ยังมีคนอื่นช่วยทีมได้ แต่ตอนนี้กองหน้าของลิเวอร์พูลเป็นแค่ผู้เล่นที่ดี ไม่ใช่ระดับสุดยอด ผมคิดว่าทีมต้องเสริมแนวรุกเพิ่มอีก 2 คน ไม่ใช่แค่สำรอง แต่ต้องเป็นตัวจริงที่สามารถเล่นเคียงข้างซาลาห์ได้เลย ลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ทีมยังมีจุดที่ต้องพัฒนาอีกเยอะ และผมเชื่อว่าพวกเขาจะทำมันลิเวอร์พูลกำลังมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในพรีเมียร์ลีกนี่คือเรื่องจริง เราไม่ควรทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกเขาทำได้ เพียงเพราะแค่เกมเกมเดียวเท่านั้น แต่แน่นอนว่าเราเองก็ต้องยกเครดิตให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกัน เพราะสมควรที่จะเป็นผู้ชนะและคว้าแชมป์นี้ไปครองแล้วจริงๆ เธียร์รี่ อองรีตำนานกองหน้าอาร์เซนอลเชื่อว่าแค่เกมเดียวไม่สามารถวัดคุณภาพ หรือความยอดเยี่ยมที่ลิเวอร์พูลทำมาตลอดในลีกจนถึงตอนนี้ หงส์แดงอยู่ในอันดับที่ 1 ของตารางหลังจากผ่านการแข่งขันไปแล้ว 29 เกม โดยมีแต้มอยู่ที่ 70 แต้มนำห่างอาร์เซนอลทีมอันดับที่ 2 อยู่ 12 แต้มเลยทีเดียว จากนี้เหลือการแข่งขันอีกเพียงแค่ 9 เกม เรามาดูกันว่าลิเวอร์พูลจะเป็นยังไงต่อจากนี้นะครับ เพราะนี่คือถ้วยสุดท้ายของพวกเขาแล้วในฤดูกาลนี้ เป็นถ้วยเดียวที่พวกเขาหลงเหลือแล้ว LFC 4 Life Net รายงานว่าเฟเดริโก เคียซ่าลงเล่นไปแล้ว 387 นาทีในฤดูกาลนี้ให้กับทีมลิเวอร์พูลส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นตัวสำรอง แต่เจ้าตัวสามารถยิง 2 ประตูและทำ 2 แอสซิสต์โดยมีค่าเฉลี่ยที่น่าสนใจในการทำประตูหรือแอสซิสต์ทุกๆ 96 นาทีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญที่อาร์เนอร์นั้นควรที่จะให้โอกาสแก่เคียซ่ามากกว่านี้ ลิเวอร์พูลในวันที่ไร้ไอเดียและหมดพลัง ขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso เพียง 2 วันหลังมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกแดนเบิร์นในวัย 32 ปี ก็ตอบสนองด้วยการขึ้นโหม่งทำสกอร์ช่วงท้ายครึ่งแรกที่เวมบลีย์ มันเป็นประตูสำคัญที่พลิกความได้เปรียบให้แก่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดจนสิ้นเสียงนกหวีดยาวจบ 90 นาทีซอลิกาโดงถลิงโทฟี่ในประเทศครั้งแรกในรอบ 70 ปีสำหรับลิเวอร์พูลอาจถึงขั้นพูดได้ว่าไร้พิษสงบนสังเวียนนัดชิงแรกในยุคเฮดโค้ชอาร์เนอร์ ลิเวอร์พูลเล่นแย่ไร้พลังงานไม่มีไอเดียและดูเหมือนยังจมกับความผิดหวังจากเกมเปแอสเชเมื่อกลางสัปดาห์ พวกเขาครองบอลได้มากกว่านิวคาสเซิลก็จริงแต่ไม่สามารถสร้างสรรค์โอกาสได้กองหน้า 3 คนโมฮัมเหม็ดซาลาห์ดิโก้โชต้าและหลุยส์ ดิอาซไม่มีบทบาททำเกมลิเวอร์พูลเองอาจเคยมีปัญหากับการเล่นครึ่งแรกในฤดูกาลนี้แต่นี่เป็นครึ่งแรกที่แย่ที่สุดภายใต้การคุมทีมของอาร์เนอร์ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นของวันที่เลวร้าย การเสียประตูที่ 2 ตอนต้นครึ่งหลังทำให้โอกาสกลับมาแทบหมดไปแม้ตัวสำรองที่ลงมาทำให้ทีมดูดีขึ้นแต่มันก็ไม่เพียงพอกลยุทธ์ที่เอ็ดดี้ฮาวางคือให้แดนเบิร์นผู้ซึ่งสูง6ฟุต6นิ้วแยกไปประจำการเสา2เพื่อหลีกเลี่ยงการเจอเฟอร์กิลฟานไดและอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วกลายเป็นอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ที่สูง5ฟุต9นิ้วเป็นคนพยายาม match up กับเบิร์น ต้องให้เครดิตนิวคาสเซิลอีกครั้งแต่ผมสามารถอธิบายได้เราเล่นระบบโซนซึ่งหมายความว่าเรามีผู้เล่น5คนยืนประจำโซนใกล้กับประตูของเรา อาร์เนอร์พยายามอธิบายว่านี่คือแผนที่วางไว้ล่วงหน้าถ้าบอลตกลงมาในพื้นที่นั้นมันจะมีผู้เล่นตัวใหญ่กว่าของเรา1ใน5คนเข้าไปถึงบอลเสมอ นอกจากนี้เรายังมีผู้เล่น3คนที่ประกบตัวต่อตัวและแม็กอลิสเตอร์เป็นหนึ่งในนั้น ปกติแล้วผู้เล่นอย่างแดนเบิร์นหรือใครก็ตามจะวิ่งเข้าไปในโซนของเราและผมคิดว่าเขาเป็นข้อยกเว้นเพราะตลอดชีวิตของผมผมไม่เคยเห็นใครโหม่งบอลจากระยะไกลขนาดนั้นแล้วส่งบอลเข้ามุมไกลได้ด้วยพลังขนาดนี้ตามหลักการแล้วพวกเขาจะต้องออกห่างจากโซนของเราซึ่ง 99 ใน 100 ครั้งมันจะไม่เป็นประตูหรือพวกเขาต้องเข้ามาในโซนของเราซึ่งจะพอฟัดพอเหวี่ยงกัน ดังนั้นต้องให้เครดิตเขาผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นไม่กี่คนที่สามารถทำประตูจากระยะนั้นได้ด้วยลูกโหม่ง ประตูนี้ไม่เพียงแต่สำคัญในแง่ของการขึ้นนำแต่ยังเป็นประตูที่เต็มไปด้วยอารมณ์ เบิร์นเป็นแฟนบอลนิวคาสเซิลมาตั้งแต่เด็กและเพิ่งได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษเป็นครั้งแรกการเคลื่อนที่ของอเล็กซานเดอร์อีซักส่งผลต่อเกมรุกนิวคาสเซิลเอามากๆจริงๆเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมกับบอลมากนักในช่วงบางเวลาทว่าการเคลื่อนที่ของเขาส่งผลประโยชน์ต่อเกมรุกนิวคาสเซิล ฮาวางให้อีซักเคลื่อนไปทางด้านข้างแล้วถอยต่ำ เป้าหมายหลักคือการเจอจาเรลคอนซาและดึงฟานไดค์กับโกนาเต้ออกจากตำแหน่ง การเคลื่อนที่นี้เปิดพื้นที่ให้ผู้เล่นนิวคาสเซิลคนอื่นๆสอดแทรกเติมเกมรุกได้ ฮาวิบาร์นกับโชลินตอนที่ประจำการฝั่งซ้าย สามารถตัดเข้าสู่พื้นที่ว่างที่ถูกสร้างขึ้น การเคลื่อนที่เหล่านี้นำไปสู่โอกาสทำประตูหลายครั้ง ลิเวอร์พูลถูกกดดันตรงแดนกลางไม่สามารถควบคุมเกมได้เลย นิวคาสเซิลแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นโดยเฉพาะโชลินตอนที่โดดเด่น เอาชนะการดวลและแย่งบอลกลับคืนมาได้ ขณะที่ซานโดโตราลีและบรูโน่กิมาไรส์คอยซัพพอร์ตและขับเคลื่อนเกมรุก จริงอยู่ว่าอาร์เนอร์ปฏิเสธว่าทีมของเขาขาดความกระหาย แต่สิ่งที่เรามองออกคือนิวคาสเซิลกระหายชัยชนะมากกว่า และเล่นด้วยความมุ่งมั่นที่สูงกว่า ตลอดทั้งเกม หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ